สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับพบกับผมเวจาก Way Auto นะครับ วันนี้ผมมีรถ sport coupe นะครับจากทางค่ายของ Mercedes Benz นะครับ วันนี้เป็นรถรุ่น CLK 200 นะครับ เป็นรหัส W209 นะครับ คันนี้เป็นรถแท้นะครับ ไม่ใช่รถจดประกอบนะ แล้วก็ปี 2004 นะครับ เป็นตัวที่มีหลังคาสลูปนะครับ มาจากโรงงานเลยนะ แล้วก็รถคันนี้นะครับ ใครนะครับที่เครดิตดีนะครับ ออกรถเนี่ยไม่ต้องดาวน์นะครับ ออกรถ0 บาทนะครับ เผลอๆอาจจะได้เงินกลับบ้านไปด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เกินราคานะครับ ส่วนราคาเนี่ยผมจะพูดไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ อยากให้ดูรายละเอียดของรถคันนี้กันให้ครบถ้วนก่อน แล้วมาฟังราคากัน รับรองว่าไม่แพงครับราคา เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับ เพราะว่าวันนี้อากาศเนี่ย ร้อนมาก เราถ่ายกันตอนบ่ายโมงนะครับ ให้เห็นกันชัดๆไปเลยนะฮะ คันนี้นะครับเป็นรถ R สีดำเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ภายนอกเนี่ยได้มีการเปลี่ยนชุดแต่งนะครับ รอบคันเป็นชุดแต่ง Amg นะครับ เปลี่ยนมาจากเจ้าของเก่าเลยนะครับ แล้วก็กระจังด้วยนะครับ แล้วก็ไฟคันนี้นะครับใสกิ๊กเลย สวยมากครับไฟ ทำให้รถเนี่ยยิ่งดู ตัดกันกับสีดำเนี่ยดูขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็ล้อนะครับล้ออันนี้ผมมาเปลี่ยนเองนะ เป็น Amg นะครับ เป็น ST4 นะครับ คันนี้เป็น ST4 ล้อแท้นะครับ สเปคเนี่ยเป็นของรุ่น W209 เลย เป็นสเปคตรงรุ่นของตัว CLK เลยนะครับ หน้า 8 ครึ่งหลัง 9 ครึ่งนะครับ ขอบ 18 ล้อสเปคนี้นะครับ หายากนะครับ 8 ครึ่ง 9 ครึ่งเนี่ยที่ตรงกับรุ่นของ 209 เลยนะครับ เนี่ยครับ สเกิร์ตข้างนะครับ แล้วก็ชุดแต่งมีกันชนหน้ากันชนหลังนะครับ สเกิร์ตข้าง ต้องบอกว่ารถคันนี้นะครับ fitment เนี่ยเป๊ะมากๆนะครับ รถคันจริงๆอ่ะดูสวยมีเสน่ห์มากเลยนะ แล้วก็ ข้างท้ายนะครับ เป็นข้อท่อคู่นะครับ อันนี้ออกจริงนะครับ4ท่อ แล้วก็มี diffuser ที่เป็นคาร์บอนมานะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะครับตูดเป็ด ผมว่าลงตัวมากๆเลยคันนี้จริงๆสวยมาก โช้คนะครับคันนี้โช้คเป็น Bilstein B8 นะครับ แล้วก็สปริงเป็น H&R นะ fitment เนี่ยผมให้ดูนิดนึงพอดูด้านข้างเนี่ยครับ พอดูด้านข้างเนี่ยรถมันดูเหมือนจะเตี้ยนะ แต่พอใช้งานจริงๆเนี่ย ขึ้นห้างได้ขึ้นลูกหน้าเนี่ยไม่มีติดเลยนะครับ แล้วก็ เวลาขับเนี่ยมันไม่กระด้างเลยนะครับ อันนี้นุ่มหนึบมากเลย ผมว่ามันให้ feel ที่ ดีกว่าตัว CLK เดิมๆนะ เพราะว่า CLK เดิมๆมันอาจจะ นิ่มอาจจะมีแบบยวบยาบนิดนึงนะครับ แต่ว่าช่วงล่างตัวเนี้ย firm ครับ firm แล้วก็ขับสนุกเข้าโค้งดีมาก คมกว่าช่วงล่างเดิม ผมว่าค่อนข้างจะเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ว่าภายในคันนี้มี รายละเอียดที่น่าสนใจอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปดูภายในนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกระจกรอบคันของคันนี้ก่อนว่ามันยังเป็นกระจกเดิมนะครับ ด้านหน้านะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลัง มันจะมองยากนิดนึงนะ มันจะมืดๆหน่อยนะครับ ก็เห็น มันอาจจะไม่ชัดนะ แค่ว่าเห็นว่ามันเป็นโลโก้ Benz แล้วกันนะครับ เนี่ยแค่เห็นว่ามันเป็นอย่างเงี้ย กระจกเดิมนะครับ ประมาณเนี้ยเนี่ยครับ อยู่ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวเรามาดูภายในกันครับ เดี๋ยวมาดูภายในของ CLK คันนี้กันนะครับ ภายในคันนี้นะครับเป็นสีดำซึ่ง รุ่น CLK เนี่ยภายในที่เป็นสีดำเนี่ยมันไม่ค่อยมีนะครับ ส่วนตัวผมนะผมชอบเพราะว่ารถภายในดำเนี่ยมันให้ความรู้สึกว่ามันดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็คันนี้ภายในอยู่ในสภาพที่ดีเลยครับ เบาะหน้าหลังนะครับ ยังเป็นหนังเดิม แล้วก็แผงประตูเนี่ยยังเป็นหนังเดิมทั้งหมดนะครับ แล้วก็สภาพเนี่ยอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เลย พวกปุ่มนะครับ พวกลายไม้ช่องแอร์นะครับ ก็ยังสวย ปุ่มไม่แตกไม่ลอกนะครับ วิทยุนะครับ เปลี่ยนเป็น Pioneer แล้ว แล้วก็จอเนี่ย มันฟัง JOOX ได้นะครับ เป็น map ได้ด้วย อันนี้เป็นแบบ map ต่อเป็นApple CarPlay ใช่ไหม ได้เลยครับอันนี้ แล้วเสียงวิทยุคันนี้เสียงดีมาก ลำโพงเสียงเพราะเลยนะครับ ตัวคูเป้เนี่ยที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือเนี่ยครับ กระจกเป็น frameless นะครับ CLK เนี่ยเป็น frameless พอเราลงเนี่ยมันก็จะโล่งไปเลยนะครับ แล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งเลยที่ชอบมากๆเลย พอปิดประตูเนี่ยครับ พอเราคาด belt ปั๊บ แขน belt มันก็จะล็อกอย่างนี้นะครับ ใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะ เดี๋ยวผมจะ insert รูปให้ดูว่าทั้งสองฝั่งเนี่ยแขน belt เนี่ยมันยังยืดและหดได้นะครับ แล้วก็ option ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือนี่ครับ ลิง หลังคา moonroof นะครับ สไลด์ลื่นนะครับ ไม่มีฝืดเลยนี่นะครับ เดี๋ยวเปิดไว้เลยแล้วกันแสงมันจะได้เข้ามาเนาะ รถสปอร์ตคูเป้นะครับของ Benz เวลาเราเปิดประตูเนี่ย กระจกมันจะสไลด์นะครับ ทั้งสองบานเลย เวลาเราปิดปุ๊บ ปุ๊บ สองฝั่งใช้ได้นะครับ ก็ภายในนะครับของตัว CLK เนี่ยผมว่ามันให้ความสปอร์ตนะครับสปอร์ตที่ดูกลางเก่ากลางใหม่นะครับดีไซน์แล้วก็แอร์เนี่ยเป็นแอร์กลมด้วยนะครับผมว่าให้ดูความดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเลย หัวเกียร์คันนี้เปลี่ยนมานะครับเป็นตัว เหมือนตัว minor แล้วนะครับหัวเกียร์นะโดยรวมภายในคันนี้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้เลยครับใช้งานได้เลยเดี๋ยวเรามาดูทางด้านหลังกันนิดนึงนะ นี่ครับวิธีเปิดเบาะนะครับเข้าไปนั่งยกนี่นะครับ มันจะยกตรงนี้ได้แล้วก็เข้าไป เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งให้ดูแล้วกัน นะครับสักนิดหนึ่ง นี่ครับ เข้าง่ายครับ กระจกเอาลงได้นะครับ ก็ถือว่านั่งสบายนะ legroom ห่างเยอะเลยครับ headroom ก็ headroom อาจจะติดนิดนึง headroom น่าจะผมน่าจะใกล้ๆจะติด เพราะว่าตัวผมสูงประมาณ178 179นะครับก็ถือว่านั่งได้เลยถ้าคนที่ ผู้หญิงหรือคนที่สูงต่ำกว่า175เนี่ยผมว่า สบายมากแล้วก็มีแอร์หลังด้วยนะครับ CLK มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะส่วนตัว ไม่เคยนั่งเลยครับเนี่ยเพิ่งได้นั่ง ก็ฝากไว้ครับสำหรับใครที่หารถสปอร์ตดูโฉบเฉี่ยวนะครับผู้หญิงก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ได้นะครับรถมีชุดแต่งมา แล้วนะครับจัดทรงมาแล้วก็จะดูซิ่งมากขึ้นดูแบบดุดันมากขึ้นนะก็เป็นรถที่น่าสนใจมากๆครับภายในดำด้วยหายากด้วยนะครับ ประมาณนี้สำหรับภายใน ก็จากที่ได้ลองขับตัว CLK นะครับมันเป็นรถสปอร์ต2ประตูก็จริงนะครับแต่ว่า เวลาเราใช้งานจริงๆอ่ะผมว่ามันไม่ได้ต่างกับ4ประตูนะถ้าเทียบกับตัวตาถั่วผมว่า นั่งสบายกว่าตาถั่วแล้วก็กว้างกว่า ข้อดีของรถไอ้สปอร์ตคูเป้เนี่ยผมว่าช่วงประตูอะครับมันยาวแล้วพอเบาะคู่หน้าเนี่ยผมว่ามันให้ความกว้างนะเบาะด้านหลังผมว่าเป็นหลุมเนี่ย ดูเหมือนว่าจะนั่งแล้วเมื่อยนะแต่พอลงไปนั่งจริงๆถ้าคนที่ความสูงสักไม่เกินสัก175โดยเฉพาะผู้หญิงเบาะหลังนี่นั่งสบายไม่มีปัญหาครับเดินทางไกลได้เลยนะแล้วนั่งสบายมากห้องโดยสารถือว่ากว้าง แล้วก็คันนี้ ช่วงล่างนะครับเจ้าของเก่าเนี่ยเก็บมาค่อนข้างที่จะเนียบเลยนะครับช่วงล่างแน่นมากไม่ต้องไปเก็บเลยพวกลูกหมากพวกโช้คสปริงนู่นนี่นั่นเจ้าของเก่านี่เก็บมาหมดแล้วครับช่วงล่างแน่นมากโช้คตัวที่เป็น Bilstein B8 นะครับแล้วคันนี้เป็นสปริงโหลดของ H&R นะแต่ว่าไม่กระด้างเลยแล้วก็ไม่โยบยาบด้วยมันให้ความรู้สึกที่คมเข้าโค้งเนี่ยคมแล้วก็ ขับแล้วมันไม่ได้แบบเหมือนรถโหลดนะครับ ขับสบายถนนกรุงเทพก็ยังไหวครับถ้าวิ่งถนนเรียบๆเนี่ย สบายมากแล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเนี่ยของ Benz ของตัว CLK คันนี้ก็คือว่ามันมีซันรูฟนะครับ ตอนนี้ตอนบ่ายนะ เนี่ยครับ เป็น เป็น moonroof เนี่ยครับ สไลด์ลื่นนะครับ ใช้ได้เลย ผมว่าหลังคาที่เป็น moonroof อ่ะเอาจริงๆมันใช้งานได้จริงนะ ถ้าตัวที่มันเป็นหลังคาสลูป มันอาจจะใช้ได้แค่กลางคืน พอเปิดม่านเนี่ยมันให้ความรู้สึกที่ มันโล่งเลยนะ เราจะรู้สึกได้เลยว่าเวลาเราขับรถเนี่ย มันโล่งขึ้นมันโล่งขึ้นจริง แต่ตอนนี้บ่าย ขออนุญาตปิดนะครับ ร้อน ก็ ผมว่า มันเป็นรถที่คุ้มราคานะแล้วก็เครื่องตัวนี้ครับ M271 เนี่ยเป็นเครื่องที่ ประหยัดน้ำมันนะครับ ขับทางไกลนี่ถือว่าประหยัดเลยทีเดียว แล้วก็เป็นเครื่องที่ไม่ได้จุกจิกนะ ตัวนี้ครับ แล้วเจ้าของเก่าเนี่ยเปลี่ยนตัว supercharge มาแล้วนะครับ supercharge มาแล้ว แล้วก็คันนี้ของเหลวนะครับ ทั้งหมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายน้ำมันเบรกเนี่ย เปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับ ที่ผมก็เพิ่งมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับกรองเครื่องไอ้กรองน้ำมันเครื่องก็เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับ ฟิล์มเพิ่งติดมาเลยนะครับ เป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ โดยรวมเนี่ย ใช้งานได้เลยครับ วิ่งทางไกลได้นะครับ เพราะผมใช้รถคันนี้ไปทางไกลหลายรอบแล้วนะครับ ขับดีเลย เครื่องตัวนี้อัตราเร่งดีครับ ขับสนุก ราคาตอนนี้กำลังดีนะครับ จับต้องง่าย แล้วก็คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เกินเลย ถ้าลูกค้าเครดิตดีเนี่ยไม่ต้องดาวน์เลยนะครับ <coughs> ออกรถได้เลย รถรุ่น CLK เนี่ยเป็นสปอร์ต2ประตู ผมว่าราคา มันไม่ร่วงแล้วนะครับ ซื้อเก็บไว้เนี่ยราคามันมีแต่ขึ้นแน่นอน มันเป็นรถที่ใช้งานได้ทุกวัน ขับไปทำงานไปเรียน ขับในเมือง ขับต่างจังหวัดใช้งานได้จริงครับ เพราะใช้มาแล้ว ก็เปิดราคาไว้เลยดีกว่านะครับ ราคาคันนี้นะครับ 499,000 บาทนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ถึง 550,000 นะครับ ถ้าเครดิตดีจัดได้ 550,000 นะครับ 550,000 บาทเลย ทางผมเนี่ยมีบริการนะครับ รับจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้านะครับ ก็ใครสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ คลิปนี้ EP นี้ก็อาจจะประมาณนี้นะครับ ส่วน EP หน้าเนี่ยจะเป็นรถรุ่นอะไรก็ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากช่อง Way Auto นะครับ ช่อง YouTube แล้วก็เพจ Facebook นะครับ Way Auto ซื้อขายรถบ้านมือสองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ แล้วก็มี อีกหนึ่งช่องทางนะครับ TikTok ด้วย TikTok ด้วยนะครับ ฝากไว้เลย Way Auto นะครับ ช่องทาง TikTok เดี๋ยวเราจะลอง กดดูสักนิดนึงก่อนจะ จบคลิปนะครับ นี่ครับเข้าโค้งดีครับ แต่รถมันเยอะนะครับ อาจจะ กดไม่ได้มากนะครับ เนี่ยครับ กระชากขึ้นเลย ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะ ก็ น่าจะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้นะครับ ก็พบกันใหม่นะครับ EP หน้า ไปก่อนแล้วครับ ไป